โอเคสวัสดีครับอ่าเจ้าสองเราทุกท่านนะวันนี้ก็มารีวิวนะครับ อี อาร์ หก เอ็น นะฮะติดกระเป๋ากระเป๋าข้างเออเล่นบันเดล มาดูกระเป๋ากระเป๋า ใบละไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะซื้อมา แต่ว่า มันก็ตามราคาเนาะใช้ได้ไม่ค่อยจะทนทานสักเท่าไหร่นะเพราะว่า ตอนติดตั้งนี่มันต้องดึงให้แน่นให้ให้แน่นหนาตัวมันก็มีที่รอยเย็บรอยปะตรงเนี้ย มันก็ขาดเลย มีรอยขาดผมก็เย็บเข้าไปใหม่ เวลาขับ สมมติว่าเราขับสักร้อยยี่ฮะมันจะกระพือหน่อยๆปุ๊บแต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้ส่งผลอะไรมาก ตอนนี้ไอตัวยึดข้างใต้มัน มัน มันขาดออกนิดนึงยังไม่ได้เย็บนะมันจะกระพือเยอะหน่อย แต่ก็การยึด มันจะแปะเข้ากับเบาะนะตรงนี้รัดเข้ากับเบาะต้องถอดเบาะออกมาแล้วก็มีสายรัดอยู่สองตัว รัดเข้าไปเราต้องกะระยะให้ดีมันจะมี ไอตัวดึงอยู่ตัวที่ล็อกกระเป๋า กับไอสายรัดตรงนี้ให้มันแน่นนะ ดึง ติดแล้วปั๊บดึงให้แน่นหนา มัดสักทีนึงนะกันมันหลุด แล้วก็ดึงไปให้ตึงแต่อย่าดึงแรงนะดึงแรงมากเดี๋ยว ไอตัวกิฟมันจะหลุดนะตัวกิฟไอ ตัวไหนวะ ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ เดี๋ยวมันจะหลุดนะ ผมมัดแน่นหนาเลย ดึงมาปุ๊บดึงอันนี้รัดเข้ามีกิฟล็อก ตรงนี้แล้วก็ ผมแปลง จากตรงนี้ลงมาผมจะแปลงแปลงอันนี้มาใส่ของ อี อาร์ มันจะมีรูน็อต รูบิดน็อตอยู่ตรงนี้นะ มันมีทุกคันนะ อี อาร์ หก เอ็น ก็แปลงเอาเป็นสายสลิงมาดึง ครับเพื่อว่ากันไม่ให้กระเป๋ามัน ไม่ให้กระเป๋ามันเข้าล้อนะ ดึงอย่างนี้ ยึดเข้ากับ ที่จับกันตกนะ ใส่สลิงดึง ตัวนี้ก็คล้องเข้าตรงนี้ดึงตรงนี้ ก็คล้องเข้าไปคล้องเข้าไปตรงๆนะครับคล้องตรงนี้ก่อนแล้วก็ไป ยึดจุดกระเบินตรงโน้น ตัวนี้ก็เป็นสายดึงนะดึงกระเป๋าสองใบ ให้มัน ดึงเข้าหากันดึงดึงเข้าหากันนี้ มันจะได้ไม่กระพือ นะเวลาเราขับ มันกระพือข้างหน้าข้างหลังไม่กระพือแต่ว่าถ้าเกิดข้างหลังกระพือด้วยเนี่ย มันจะทำให้รถแกว่งนะขับไวไม่ได้ นี่ ตัวหยุด ก็ ดี ไอ วาย เอานะ แปลงนะ คิดเอาเองว่าจะทำไง ลดต้นทุนนะครับ ด้วยการไม่ซื้อแร็ก แต่ว่าเอาสลิงมาดึง แล้วมันถอดเก็บง่ายด้วย นะแค่บิดน็อตตัวนี้ออก คลายตรงนี้ถอดออกเลย กระบวนก็ทำเป็นหูสลิงนะ คล้องเข้าไป คล้องเข้าไปอย่างนี้ ปั๊บ ก็ดึงลงมาข้างล่าง แต่ว่า ของผมมันเป็น ท้ายสั้นนะครับ เอาท้ายรถเดิมมา ดัดแปลงเป็นทำเป็นท้ายสั้น เวลาขับเนี่ย กลางวันบางทีเปิดไฟแล้วอาจจะไม่ค่อยเห็น เพราะมันจะบังนิดหน่อย แต่ว่าถ้ากลางคืนเห็นชัดครับ เดี๋ยว ค่อยรีวิวตอนติดตั้งให้ดูอีกทีนะว่าจะติดตั้งยังไงนะ คอยติดตามกันแล้วกันนะครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ติดตามเดี๋ยวจะมีคลิปเข้ามาเรื่อยๆนะ แต่ว่านานๆจะลงสักคลิปหนึ่งไม่ได้ลงบ่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้กล้องไม่มีแล้ว ขายกล้องมาแล้ว <laughs> กระเป๋า ข้อดีข้อเสียมันก็มีเยอะเนาะ แต่ว่า เอาตามราคาแล้วมันก็ ใช้ได้อยู่ นะครับ มันสามารถขยายได้ มันซิปรูดตรงนี้ปื๊ดออกมา มันจะดึงขยายออกมาได้อีกนิดหนึ่ง ประมาณ ประมาณสี่นิ้วอะ ออกมาได้ประมาณสี่นิ้วนะ ใส่ได้ประมาณสามสิบลิตรมั้ง หมวกกันน็อกใบเองอะ เต็มเต็มเต็มใบอะใส่ได้ ของมันก็ซื้อจาก Lazada หมดเลย เต็นท์ก็ซื้อจาก Lazada นะ แต่ผมผมว่ามันคุ้มแล้วแหละผมตอนนี้นะ คือใช้ ใส่ของแล้วก็วิ่ง วิ่งกลับบ้านนะ กลับไป สี่ห้ารอบแล้วของเต็มทุกเที่ยวแล้วหนักด้วย ผมนึกว่ากลัวว่ามันจะขาด ตอนแรกก็กลัวว่ามันจะขาด ก็เลยหาอะไรมาดึงไว้นะ ถ้าใช้แต่ไอตัวดึงที่เขาให้มาไม่อยู่ <coughs> ก็ต้องซื้อสายรัดพวกนี้มาดึงกระเป๋าเข้าหากันเวลาเราขับใช่ไหม ดึงเข้ากันทั้งหน้าทั้งหลัง แล้วก็ตรงนี้ก็ใช้เชือก เห็นไหม เห็นเชือกไหม เห็นเชือกไหม ดึงปุ๊บ รัดไม่มันกระพือเยอะ รัดไปกับสายข้างใน ใส่ของได้เยอะอยู่ นะสำหรับผมผม ว่าผมพอใจ นะครับ แต่ว่าถ้าเน้นใช้งานระยะยาวจริงๆ ไม่แนะนำนะตัวนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าเออนานๆจะใส่ของสักทีนะ ซื้อติด นะ ซื้อติดติดติดห้องไว้ ไม่เป็นไรไม่เสียหายนะ ราคาไม่เกินพัน มันใช้ได้อะ เสื้อผ้านี่ใช้ใส่ได้เป็นสิบสิบชุดเลย นะครับ หมวกกันน็อกสองใบสบาย นะ มันก็รับน้ำหนักได้เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าเวลาเราติดตั้งเนี่ย ต้องรัดให้แน่นดึงแน่นๆหน่อย แต่ว่าอย่าดึงแรงเกิน ค่อยๆดึงนะ เดี๋ยวมันจะหักเอา เดี๋ยวจะหักจะขาด เพราะว่าการเย็บการอะไรเนี่ย ไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่นะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ราคาไม่เกินพันนะครับ แต่รุ่นอื่นผมไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงก็ นะ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมารีวิวตอน ตอนติดตั้งให้ดูอีกทีนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ